คือมึนแต่ว่าไฟแสง
ครับ ไม่ได้มักย่องมักย่อง
เมื่อเสิร์ฟเมื่อเสิร์ฟ เมื่อเสิร์ฟเมื่อเสิร์ฟ
1-0ครับ
ห้องอ่อนสนามเลยร้อยเดียวมึงทีเดียวนี่
มาต่างกันดอกลูกทำต่างคนต่างโบชั่วกันทั้งสองฝั่ง แต่ว่าขันบางนี้มันขันมันบ่เขินมันเตะดีเลย
มันก็เขิน
เนี่ยมันเขินๆนี่เนาะ แต่ว่าบางนั้นมันบ่ได้ซ้อม ฝั่งนี้เป็นทีมงานเทพรักษ์นะครับน้องมอสและน้องบาสนะครับเทพรักษ์นะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าบ้านนะครับรับแขกให้นะครับ สองพี่น้องนะครับเนและหน่องนะครับ0-1ครับ บาสเปิด มอสโยกเข้าไป นี่ครับ ฝั่งนี้ครับถ้า ออกเต็มก็น่ากลัวนะครับ มันขึ้นบอกได้ไปเลยน้ำขี้ตมป่ะ ไปเลยบุญไฟผมขึ้นน่ะ โอ้สวัสดีครับ เนาะโอ้บักอามไปวันวางวันนี่ เตะดีครับนี่ครับ เสิร์ฟใส่หัวแดงสิหัวแดงมันเปิดตะกร้อไม่ค่อยดี หัวแดงเปิดตะกร้อไม่ค่อยดีเปิดใส่หัวมันเนี่ยเสิร์ฟใส่หัวมัน0-3ครับ ครับตักหลังเท้าครับโอ้ยกได้สวยครับ นี่ครับ กรรมการ ดูเปิดกล้องไหมกรรมการ1-3ครับ โอ้โหครับยกตะกร้อนิ่งมากครับ นี่ครับตะกร้อต้องยกแบบนี้ครับนิ่งนะครับ
ต่อหาที่โอ้ยต่อกรรมการที่เรียนหากันนะ กรรมการที่เรียนซื้อฮะ กรรมการ
3-1ครับ
บอกว่าจับมาเพื่อได้เด้อพระกรรมการ
อันนี้เปิด น้องยกเข้าไปห่างครับ เสิร์ฟกระแทกใส่หัว
ที่กรรมการว่า
<laughs> 1-3ครับ ยอดครับ ครับลืมเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมนี้แลกข้ามนะครับ2-3ครับหน่องบางโฉลงได้เสิร์ฟครับ พ่อแล้วบ่
บ่ไหวเก็บเมื่อยเบิด ว่างหันออกคักคน
แม่นหลายคนโพดบ่ลงแล้วมันเมื่อย
ว่าที่แรก อ่านว่ากินถ้า สิแตกอีกกันนั้นนะพอหันว่ามันสิกินไปบ่แตกกันครับพ่อ
แสงเราไปบอกเขาวางแผนใหม่มันเปิดแต่มันยกนี่มัน
คันที่แรกๆก็โอเค ก็อ่านกินบางเนี่ยแล้วมันก็เลยแก้ให้แก้เพื่อสิได้ทึมกันนะ
เห็นบ่ เห็นเปิดตะกร้อมัน
อยู่นี่ละนั่งซ่อมเมียกันปะ
แต่ก็มันบ่สู้กันหม่องใดว่ามันคือบ่มีขานอกว่ากันนี่
สู่ยากได้สู่ทางนี้ยากเลย
แม่น
แม่บ่ได้แน่นเนาะแต่ก็
แม่น อันนี้มันนิ่งไง โอ้ครับยกตะกร้อแบบนี้ครับ ยกแบบนี้ก็ลิ้นเลียก็ลงนะครับ ยกตะกร้อละเอียดมากนะครับน้องมอสครับ4-2ครับ นี่ครับลูกเสือ ไหลเข้ามาครับ เตะดีครับเนครับ ตรงนี้เป็นทีมงานเทพรักษ์นะครับ น้องมอสและน้องบาสนะครับ ผมก็เป็นเจ้าบ้านนะครับหน่องและเนนะครับคู่หูพี่น้องนะครับ บาสเปิด ยกสวยครับโอ้โหครับยกตะกร้อครับ ยกแบบนี้ก็เลือกเลยครับว่าจะเอาลงไหนนะครับ4-2ครับ เข้าหัวครับ เตะดีครับ ครับเตะไม่ข้ามครับ อันนี้ครับยกตะกร้อสวยมากนะครับ เตะออกครับโอ้โหครับตะกร้อครับ และที่จะเตะฉีกนะครับโอ้โหครับเตะตรงๆก็เรียบร้อยครับลูกสวยครับ ไหลสวยครับ มันบ่ละกี่แก้วพญานาบ่ โอ้ เอาครับยังอยู่ครับ ครับเตะหายครับตรงนี้ครับนี่บางฉลงครับ5-4ครับ ยกสวยครับ4-5ครับ เราจะเตะล็อกกันนานนะครับคู่นี้ครับดูสถานการณ์แล้วครับ เบตก็คู่ขี้สูสีนะครับ5-4ครับ โอ้โหครับยกตะกร้อครับ เลือกได้เลยนะครับยกอย่างนี้ครับ โอ้ยไปยิงเพื่อนอย่างก็บ่หาจีบเหลี่ยมเตะตะกร้อไป ยิง ได้หรอบ่ เตะซันแบ็กดีครับตรงนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นทีมงานเทพรักษ์นะครับ น้องมอสและน้องบาสเทพรักษ์นะครับ ฝั่งโน้นยังเป็นเจ้าบ้านนะครับคู่หูพี่น้องนะครับหน่องและเนนะครับ นี่ครับโอ้โหครับตะกร้อครับ นี่ครับตะกร้อไม่เด็ดขาดนะครับ ทำไมลูกเขาไปหัวเน็ตต้องเด็ดขาด
น้องไล่กัน
อืม 6-4ครับ บาสเปิดครับ มอสไหล ไหลสวยครับน้องบอสครับ เตะไม่ข้ามครับนี่ครับนี่ครับ ยกไม่เข้าก็เตะไม่ได้นะครับ5-6ครับ เปิดนี่ครับเปิดง่ายหลังครับไม่มาครับ ครับยังอยู่ครับ ยกสวยครับ แก้ไขดีครับ เห็นป่ะเสิร์ฟใส่หัวนะครับเปิดหัวตะกร้อเขาเสิร์ฟหัวพอดีกระแทกใส่หัวเลย นะครับแต่ไปที่6-6นะครับ ไหลซ้ายครับโอ้โหซ้ายยังสวยเลยครับ โอ้โห ขนาดไหลซ้ายครับ คนหลายคนหลาย เติงก็มาแล้วเนี่ยให้แมนเห็นหน่อย เติงแมนนะครับผู้พิชิตพม่านะครับ นี่ครับเปิดลั่นครับนี่ครับ คนเยอะนะครับ นี่ครับทีมงานคาราโอเกะก็อยู่นี่นะครับทีมงานคาราโอเกะครับเนี่ยครับตะกร้อคาราโอเกะครับ อ่านกินหน่อยครับตะกร้อคาราโอเกะครับ เอา กินมาใครอยากกินมากินหน่อยครับทีมงานคาราโอเกะครับโอ้โหครับอยู่ได้ไงครับ ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเที่ยงครับอยู่ในคาราโอเกะครับโอ้โหครับ ต่อไปไม่ต้องเช่าบ้านแล้วครับนอนคาราโอเกะนะครับเช้ามาก็ไปทำงานเลย7-6ครับ หน่องไหลเข้ามาเข้าหัวครับ เชียร์ฝั่งนี้ใส่ แต่ว่าอยู่แต่ฝั่งนี้แน่นอน อุ้มมาไว้นิดๆนะครับ นี่ครับออกครับ <laughs> อุ้มฝั่งนี้มาไว้นิดๆนะครับ พอได้เชียร์ครับ นะครับโยงไปครับเอาเนเปิดหัวไหลหลัง น้องหงายเข้ามาห่างครับ ครับเตะดีครับตรงนี้ครับเนครับ คู่ต่อไปจะเป็นพี่เติงครับ คู่ต่อไปจะเป็นเติงไทยสมิธนะครับจับคู่กับครูทีนะครับ เจอกับทีมงานเทพรักษ์นะครับ นี่ครับตะกร้อครับไม่เด็ดขาดนะครับ ตะกร้อถนัดซ้ายนะครับถ้าปาดก็ได้แล้วครับ แต้มเสมอที่7-7นะครับ น้องบางฉลงได้เสิร์ฟครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ฝั่งนี้ที่ไหนนะ
เทพรักษ์
เทพรักษ์
บอสและบัต บางฉลงเจ้าบ้าน7-7ครับน้องมอสได้เสิร์ฟครับ ตอนนี้ครับยกเข้าก็เตะหายเหมือนกันนะครับ มีแต่อาวุธหนักนะครับ เอ้ยแต่งตัวสวย นะครับนี่ครับเตะเสียเองนะครับก็ยกดีนะครับ ไม่ละเอียดนะครับน้องบัสครับ เหยียบเหลี่ยมนะครับเตะกับชอปัญญานะครับ เขามาเขาชนะเขาเตะชนะแล้วเขาไปเลยนะครับโอ้โหครับน้ำตาแทบไหลครับไม่ได้แก้เลยครับ โอ้โห อุตส่าห์ดึงไว้นะครับ ที่หลังไม่เอาแล้วนะครับดึงแล้วก็เขาไม่ให้แก้นะครับ เขาเตะ2เซตเข้าไปเลย8-7นะครับ บอลไหลครับนี่ครับยกสวยนะครับนี่ครับ เอามันถนัดใส่ คือไปเคลียร์ใส่ก็ไปเคลียร์หัว เพราะมันเสียมันก็เสียบใส่มันเสียบใส่ไว้คือไปเคลียร์หัวมัน 7-8ครับ
แบ่งน้องด้วย
นะครับเปิดไหลหลังครับหน่องหงายเข้ามาเข้าหัวครับโอ้โหยังซันแบ็กได้ครับทันไหมครับบัสยังทันครับนี่ครับเอาครับไปแล้วครับทางนู้นครับ8-8ครับ บัสเสียบยอดเอาเน่เปิด หน่องยก เอาครับยกไม่เข้านะครับเตะเข้าเน็ตครับขึ้นนำ9-8ครับทีมงานเทพารักษ์ครับ
โอ้จะมาเตะแพ้ไปจะไปเตะน้ำเนาะ
บอก
เออตั้งแต่ถามเขาจ่อก็ยกคือเก่ามันก็แพ้มาหรอแพ้สองเซตหรอ โอ้จีบแล้วก็อย่าง
เอาครับโอ้โหเฮียดีครับ
บ้าบอกก็แต่
โคราชอากาศดีดีโอ้โหอิจฉาคนได้กลับบ้านนะครับ ค่อยๆเดินทางนะครับผม เดี๋ยววันศุกร์หน้าจะหารายการให้ เสียแม็กกับยาว9-8ครับ นี่ครับเสิร์ฟครับนี่ครับเปิดหัวนี่ครับเปิดเอายกไปไหนครับซันแบ็กติดเกี่ยวครับนี่ครับว่าไงนะโอ้โหครับ8-9ครับ เอาครับ ขายวัวได้แล้วมีเงินมาสู้แล้วโอ้โหครับ เอามากู้บ้างนะครับเสียแม็กครับขายวัวได้แล้ว กลับไปขายวัวเอาเงินมาเตะตะกร้อนะครับ2 อาทิตย์ที่แล้วสวนยาวไทยสมิธนะครับเรียบร้อยดีครับหมดเยอะนะครับ เซตที่สวนก็ชนะนะครับ เซตที่ไม่เล่นก็แพ้ครับโอ้โหครับอย่างนี้ก็หมดนะครับ8-9ครับน้องได้เสิร์ฟครับ ครับเปิดสวย เอายกสวยครับเคลียร์ โอ้โหเอาครับติดเกี่ยวครับอย่างนี้ครับ เอาไล่ใหม่ครับ เอาครับ ตักซ้ำดาบ2นะครับถึงลงครับ9-8นะครับทีมงานเทพรักษ์ขึ้นนำนะครับ9-8ครับ เอาครับนี่เปิดไล่หลังครับหนองหงายเข้ามาเข้าหัวครับ อันนี้ครับตีหัวไม่ได้นะครับติดเกี่ยวทันทีครับ นี่ครับ ฝั่งนี้มีพื้นนะครับมีเกมเกี่ยวนะครับ มีโอกาสทำลูกหนักต้องทำนะครับ 10-8ครับ เอาครับลากเองครับ โอ้โหยังแก้ไขได้ดีครับนี่ครับ
ก็มันน่าเรียนยากเลยบ่ตะกร้อ
3-3ได้ขามได้3-3ไป บอกมัน
จีบไปแล้วเขาบอก
เขา3-3อยู่นะแต่ว่าเขาขามเมื่อเขา
3-3 ก็บอก ได้ครับ
เอาเมืองขามก็มาเขาขามมันเอาสิ
เขาบ่เอานะเขาจะมาเตะ2-2บ้าบ่ได้พาไปเตะแพ้สร้างว่าดิ โอ้ตะกร้อตีตะกร้อ
ครับบาสเปิดหัวไหลเข้าไป เนี่ย
ก็จะเอาว่าเจ้าคอยบ่เข้มลงไป3-3นี่ล่ะ
ครับนี่ครับโอ้โหจะติดเกี่ยวครับ เกมทำไม่ต่างกันนะครับวัดที่ตุคุมนะครับคู่นี้ครับ
เมืองโอมใส่
ครับไหลไปไม่เข้าครับ
โอ้สู้ได้
มาอีกหนึ่งแต้มครับน้องครับ
สู้ได้อยู่บ่ เคยเห็นอยู่ แต่ก็สู้ได้แต่ว่าซ้ำหน่อง
ไหน
เมืองโอม เสือเขียว เสือเขียวไหม
ครับไผ
เสือเขียวกับเมืองไฟกับบ่มมันสู้ได้อยู่
ได้อยู่
ก็สู้ได้อยู่ครับเห็นชอบ
แต่เขาว่าเขาบ่เตะ เก้าจีบแล้วตัว เตะบอลเลย ครับ เกมไปแล้วครับเป็นนั้นว่าทีมงานเจ้าบ้านยังจะเอารักษา สันเชียงของตัวเองไว้ได้นะครับเอาชนะได้นะครับโอ้ครับเบียดไปเบียดมาครับ